รถไฟ รถไฟมา ตา ตามมารถไฟ
นนท์
พี่แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับไง ทำการบ้านอยู่เหรอเราอะ
ไม่ทำการบ้านอ่านหนังสือภาษาไทยเตรียมสอนน้องน้องในท้องไง
โอ้โหนี่ขยันนะเนี่ยเราอะ
พี่แก้วมาทำไม
พี่แก้วมาชวนนนท์ แล้วพี่จะพูดเลียนแบบตามเราทำไมเนี่ย เอา นนท์
ครับ
ยายไม่สบายเหรอ
เห็นยายก็บ่นว่ายายเขาไม่สบายนะพี่แก้ว
โอ้ยายสวัสดีครับ
เออแก้วแก้ว
ค่อยๆเดินนะยายครับนั่งเลยครับ
เอ้ย ขอบใจขอบใจ
ยายไม่สบายมากไหมครับ
เอ้ยยายไม่เป็นอะไรแค่ปวดหลังปวดเอวขั้นเนื้อขั้นตัวเป็นไข้ตัวร้อนแล้วก็ ไอมีเสมหะจามก็มีน้ำมูกไหลโอ้ยอ่อนเพลียนิดๆหน่อยๆเองแก้ว
ยายครับผมว่ายายเป็นหนักขนาดนี้เนี่ยไปหาหมอดีกว่านะครับ
เฮ้ยไม่ไปหรอกหาหมออ่ะยายอ่ะมียาเยอะแยะ เนี่ยยาของยายนั่นแหละ
ขอผมดูหน่อยนะครับ นี่ครับ ยาพวกนี้นี่มาจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนี่ครับ
อ๋อก็ใช่นะสิ
แล้วทำไมยายไม่กินยาพวกนี้ล่ะครับ
ยาเนี่ยมันเป็นยาไม่ดี
ใครบอกยายครับว่ายาพวกนี้ไม่ดี
เขาก็รู้กันทั่วไปแหละว่ายาที่ได้มาฟรีอ่ะมันสู้ยาที่ซื้อตามร้านขายยาแพงๆไม่ได้
ยาฟรียายบอกไม่ดี
ใครที่ว่าไม่ดีเนี่ยใครครับ
อ้าวก็ชาวบ้านเพื่อนบ้านเราอ่ะก็รู้กันทั่วไปแหละ
แล้วยายก็เชื่อพวกเขาโดยที่ไม่มีหลักฐานเนี่ยนะครับ
อ๋อ โอ้ยช่างมันเถอะพ่อแก้วนี่จะพานนท์ไปไหนล่ะ
พอดีผมจะพาเจ้านนท์ไปตลาดนะครับ
<laughs> ดีเลยฝากซื้อยาแก้ไอหน่อยไอเหลือเกิน <coughs> นะ
ยายครับ ยาที่ยายมีอยู่เนี่ยดีมากๆแล้วนะครับแล้วยายจะไปเสี่ยงซื้อตามท้องตลาดอีกทำไมครับยาย
รู้ได้ยังไงล่ะ
อ้าวผมเป็นอสมนะครับยายยาพวกนี้อยู่ในบัญชีหลักแห่งชาติที่ถูกพัฒนาโดยคณะกรรมการพัฒนาระบบยาแห่งชาตินะครับพิสูจน์แล้วครับว่าใช้ได้จริงได้ผลจริงแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงเลยครับ
ยาฟรีปลอดภัยแถมได้ฟรี
นี่
นี่ไปนกแก้วนกขุนทองที่อื่นเหอะผู้ใหญ่ก็จะคุยกัน
ยายอ่ะ
พ่อแก้ว แล้วไอ้ยาที่เราไปซื้อแพงๆตามร้านน่ะมันไม่ดีเหรอไง
ยายครับ แพงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะดีเสมอไปนะครับอย่างยาจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่มีอยู่เนี่ยนอกจากจะดีแล้วนะครับยังฟรีอีกด้วยครับแล้วยายจะไปเสียเงินซื้อตามท้องตลาดทำไมล่ะครับ
เออเนาะเราแบบมีของดีอยู่ใกล้ๆตัวแท้ๆเลย
คนทั่วๆไปก็คิดแบบยายเนี่ยแหละครับ
อ่ะคิดอะไร
ก็คิดว่าไอ้ของฟรีเนี่ยคือไม่ดีสิครับ
อ๋อ ยายรู้อย่างนี้แล้วยายไม่คิดแล้วแหละ
แต่ว่ายายก็ไม่แปลกหรอกครับแต่ก่อนเวลาผมไม่สบายนะครับผมก็ไปหาหมอครับแต่ว่าไปซื้อยาเอาเองแต่พอหลังจากที่ผมได้เป็นอสมเนี่ยผมก็เลยได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ขอบใจมากนะแก้วที่ให้ความรู้เรื่องยายายนี่แหละ
ไม่เป็นไรนะครับยาย ผมว่าเดี๋ยวยายรีบกินยานี้เลยนะครับเดี๋ยวผมช่วยดูนะมียาก่อนอาหารไหมครับ
นี่มีนี่ เออนี่จะพานนท์ไปไหนก็ไปเดี๋ยวตลาดวายนะ เดี๋ยวยายดูเอง
กิน กิน อยากกินไอติม กินแล้วชื่นใจ
พูดถ้าพูดแบบนี้แบบนี้อีกไม่ต้องไปตลาด
โอ้
ยายครับถ้างั้นนี่เดี๋ยวผมกับนนท์ไปตลาดก่อนนะครับอย่าลืมกินยานะครับยาย
จ้าจ้า
ครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับยายครับเดี๋ยวพามาส่งครับ
ดีจ้า จ้า
ไปเร็วไม่ต้องพูดด้วยนะ หนึ่งในชุดสิทธิประโยชน์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ยาในบัญชียาหลักของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเป็นยาที่ผ่านการทดลองมาแล้วว่าเป็นยาดีปลอดภัยเมื่อป่วยสามารถขอรับได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สิทธิหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าโทรสายด่วนสปสช. 1330